PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ 10 ผู้จัดการทีมที่รีเทิร์นกลับมาคุมทีมเก่า คนที่ 1 กุสฮิดดิง สำหรับกุสฮิดดิงเข้ามารับงานคุมทีมเชลซีเพียงช่วงเวลาสั้นๆทั้งสองครั้ง โดยในครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2009 และพาทีมจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ FA คัพก่อนจะอำลาทีมเมื่อเดือนพฤษภาคมในปีเดียวกัน ก่อนที่ในปี 2015 สโมสรเชลซีจะแยกทางกับโชเซ่ มูรินโญ่ทำให้กุสฮิดดิงถูกเรียกตัวและเข้ามารับไม้ต่ออยู่คุมทีมจนจบฤดูกาลนั้น คนที่ 2 หลุยส์ฟานเกา กุนซือชาวฮอลแลนด์รายนี้เมื่อสมัยที่คุมทีมเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาเมื่อช่วงปี 1997 ตัวของหลุยส์ฟานเกาก็พาทีมคว้าทั้งแชมป์ลาลิก้าแชมป์โกปาเดเลและแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพซึ่งหลุยส์ฟานเกาก็อยู่คุมทีมจนถึงปี 2000 ก่อนจะแยกทางกับทีมเจ้าบุญทุ่มจนในปี 2002 หลุยส์ฟานเกาจะรีเทิร์นมาคุมทีมบาร์เซโลนาอีกครั้งซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นักโดยอยู่คุมทีมราวๆ 30 นัดก่อนจะโดนปลดกลางซีซั่นเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2003 คนที่ 3 เคนนี่ ดาวกิช ตำนานนักเตะของทีมหงแดงเมื่อสมัยที่รับงานคุมทีมลิเวอร์พูลคิงเคนนี่ถือเป็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จกับทีมหงแดงโดยพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษไปได้ 3 สมัยก่อนที่ในปี 1991 เคนนี่ ดาวกิชจะประกาศวางมือจากการเป็นกุนซือของทีมหงแดง ก่อนที่วันเวลาผ่านไปทีมหงแดงในยุคของรอยฮอดสันมีผลงานที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากทำให้เคนนี่ ดาวกิชต้องเข้ามากอบกู้สถานการณ์และเข้ามารับงานคุมทีมหงแดงอีกครั้งโดยผลงานในรอบที่ 2 ของเคนนี่ ดาวกิชพาทีมหงแดงจบฤดูกาลด้วยแชมป์คาร์ลิ่งคัพและจบอันดับที่ 8 ของลีกก่อนจะโบกมือลาหลังจบฤดูกาลนั้น คนที่ 4 ฟาบิโอ คาเปโล สำหรับกุนซือชาวอิตาลีอยู่คุมทีมเรอัล มาดริดได้ไม่นานเท่าไหร่นักโดยในครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 1996 อยู่คุมทีมเพียง 48 นัดและพาทีมราชันชุดขาวคว้าแชมป์ลาลิก้าไปได้ 1 สมัยก่อนที่ในปี 2006 ฟาบิโอ คาเปโลจะกลับมาคุมทัพราชันชุดขาวอีกครั้งซึ่งก็อยู่คุมทีมได้เพียงแค่ปีเดียวพร้อมพาทีมเรอัล มาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าไปได้อีก1สมัย คนที่ 5 โชเซ่ มูรินโญ่ สำหรับกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้โด่งดังเมื่อสมัยที่พา FC ปอร์โตคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2004 ก่อนที่จะมาสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการพาทีมเชลซีคว้าแชมป์ในเกาะอังกฤษทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย แชมป์เอฟเอคัพ 1 สมัย แชมป์ลีกคัพ 2 สมัย และแชมป์แชริตี้ชิลด์อีก 1 สมัย ก่อนที่ในปี 2007 โชเซ่ มูรินโญ่เหมือนจะมีปัญหากับเสี่ยหมีโรมันอับบราโมวิชเจ้าของทีมเชลซีจนต้องแยกทางกัน และในปี 2013 The Special One ก็กลับมาคุมทีมสิงห์บลูอีกครั้งพร้อมกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยโชเซ่ มูรินโญ่อยู่คุมทีมราวๆ 136 นัดพาทีมเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 1 สมัยและแชมป์ลีกคัพอีก 1 สมัยก่อนจะมีปัญหาภายในทีมอีกครั้งและโดนไล่ออกไปเมื่อปี 2015 คนที่ 6 ซีเนดิน ซีดาน ถึงแม้ในช่วงเวลาแรกที่ซีเนดิน ซีดานจะเข้ามารับงานคุมทีมชุดใหญ่ของเรอัล มาดริดพร้อมคำสบประมาทพอสมควรแต่สุดท้ายแล้วซีเนดิน ซีดานก็พิสูจน์ด้วยผลงานหลังพาทีมเรอัล มาดริดกวาดแชมป์มามากมายทั้งแชมป์ลาลิก้าแชมป์สโมสรโลกแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ได้ 3 ปีซ้อนก่อนที่ในปี 2018 ซีเนดิน ซีดานจะประกาศอำลาทีมแบบฟ้าผ่าท่ามกลางข่าวลือว่าเขามีปัญหากับประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรสซึ่งหลังจากที่ซีดานไม่ได้อยู่คุมทีมเรอัล มาดริดผลงานของทีมราชันชุดขาวถือว่าย่ำแย่พอสมควรจนในท้ายที่สุดในปี 2019 ซีเนดิน ซีดานจะรีเทิร์นกลับมาคุมทัพราชันชุดขาวอีกครั้งและอยู่คุมทีมจนถึงปัจจุบัน คนที่ 7 จุ๊บไฮเกส สำหรับกุนซือชาวเยอรมันรายนี้รีเทิร์นกลับมาคุมทัพเสือใต้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันโดยจุ๊บไฮเกสเริ่มต้นคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกครั้งแรกเมื่อปี 1987 อยู่คุมทีมไปเกือบ 200 นัดจนถึงปี 1991 ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรหลังพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปได้ 2 สมัยก่อนที่ในปี 2009 จุ๊บไฮเกสจะกลับมาคุมทีมเสือใต้ในช่วงเวลาสั้นๆโดยอยู่คุมทีมไปเพียงแค่ 5 นัดเท่านั้น จนในปี 2011 จุ๊บไฮเกสจะถูกเรียกตัวกลับมาอีกครั้งพร้อมได้รับสัญญาการเป็นผู้จัดการทีมถาวรซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยการพาทีมบาเยิร์นมิวนิกคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 โดยคว้าทั้งแชมป์บุนเดสลีกาแชมป์ DFB โพคาลและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนจะโบกมืออำลาหลังจบฤดูกาลนั้น และสำหรับการรีเทิร์นครั้งล่าสุดของปู่จุ๊บเกิดขึ้นเมื่อปี 2017 ซึ่งก็อยู่คุมทีมจนจบในฤดูกาลนั้น พร้อมพาทีมบาเยิร์นมิวนิกจบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์บุนเดสลีกา คนที่ 8 แฮร์รี่ เรดแนป กุนซือชาวอังกฤษรายนี้ได้ย้ายเข้ามาเป็นกุนซือของพอร์ตสมัธเมื่อช่วงปี 2002 และก็สามารถพาทีมพอร์ตสมัธเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกด้วย ซึ่งด้วยผลงานการคุมทีมที่ยอดเยี่ยมของเรดแนปทำให้ทีมนักบุญอย่างเซาท์แฮมป์ตันได้ยื่นสัญญาและคว้าตัวมาเป็นผู้จัดการทีมเมื่อปี 2004 แต่ผลงานของเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่ ก่อนจะล่วงกระเด็นตกชั้นไปในฤดูกาล 2004 ถึง 2005 โดยแฮร์รี่ เรดแนปก็อยู่คุมทีมนักบุญไปเพียงแค่ปีเดียว ก่อนจะรีเทิร์นกลับมาคุมทีมพอร์ตสมัธอีกครั้งเมื่อปี 2005 ซึ่งแฮร์รี่ เรดแนปก็ยังสามารถพาทีมพอร์ตสมัธคว้าแชมป์ FA คัพได้อีกด้วยในฤดูกาล 2007 ถึง 2008 คนที่ 9 ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ ตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมันเมื่อสมัยที่แขวนสตั๊ดและเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้จัดการทีมสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอีกหนึ่งทีมที่เบคเคนบาวเออร์ประสบความสำเร็จเมื่อสมัยที่เป็นนักเตะก็ได้ให้โอกาสเบคเคนบาวเออร์เข้ามาเป็นกุนซือในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อปี 1993 โดยอยู่คุมทีมเพียงแค่ 14 นัดและจบฤดูกาลด้วยการพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกา ส่วนการคุมทีมอีกครั้งของเบคเคนบาวเออร์เกิดขึ้นเมื่อปี 1996 ซึ่งก็เป็นการประคองทีมเสือใต้ให้จบฤดูกาลเพราะอยู่คุมทีมไปเพียงแค่ 5 นัดและจบซีซั่นด้วยการเป็นแชมป์ยูฟ่าคัพเมื่อปี 1996 คนที่ 10 บิเซนเต้ เดลบอสเก้ กุนซือชาวสเปนอย่างเดลบอสเก้ได้มีโอกาสคุมทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างเรอัล มาดริดครั้งแรกเมื่อปี 1994 ซึ่งตัวของเดลบอสเก้ก็อยู่คุมทีมไปในระยะเวลาสั้นๆ ส่วนการประสบความสำเร็จของเดลบอสเก้นอกจากคุมทีมชาติสเปนแล้วในนามสโมสรเรอัล มาดริดก็คือทีมที่เดลบอสเก้ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันโดยเดลบอสเก้เข้ามารับงานเป็นกุนซือของราชันชุดขาวแบบเต็มตัวเมื่อปี 1999 โดยอยู่คุมทีมจนถึงปี 2003 พาทีมราชันชุดขาวคว้าแชมป์มามากมายทั้งแชมป์ลาลิก้า 2 สมัยแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพ 1 สมัยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัยแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัยและแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลคัพอีก 1 สมัย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ